เลขกุญแจเป็น 720 นะครับ เบาะก็เอาไว้เก็บเอกสารตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็บิดขึ้นแล้วก็เปิดขึ้นเลยนะครับ หรือจะเก็บไว้ที่บ้านก็ได้นะครับ แต่ว่าก็แนะนำว่าเก็บไว้กับรถจะดีกว่า วิธีปิดก็ตรงนี้มันจะเกี่ยวเข้าที่ตรงนี้นะครับ แต่ว่ามันอยู่กลางๆ แล้วก็เคาะลงเลยนะครับ
โอเคค่ะ
ส่วนระบบกุญแจนะครับ มันจะเป็นระบบ SINS นะครับ ก็คือเป็นกุญแจฝังชิปนะครับ กุญแจชิปก็คือสมมุติว่าถ้าไม่ใช่กุญแจแท้นะครับ อาจจะเปิดติดนะครับเผื่อเป็นกุญแจผีอย่างนี้นะครับ ถ้าเขากดปุ่มสตาร์ทนี่ก็คือมันอาจจะไดหมุนอยู่แต่ว่ามันจะไม่ติดนะครับ
ไม่ติด
มันจะไม่หยุดระเบิดนะครับ เพราะว่าถ้ารหัสในกล่องไฟกับรหัสกุญแจไม่ตรงกันนะครับ จะไม่ติดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดอกสำรองนะครับ กับนี่ก็คือเลขกุญแจหรือบาร์โค้ดกุญแจนะครับ ให้เก็บไว้ด้วยกันกับลูกสำรองนะครับ แต่ว่าดอกนี้พยายามเก็บไว้ให้ดีครับเผื่อถ้าเอารวมกันไว้ ถ้ามันหายหมดมันอาจจะต้องได้เปลี่ยนทั้งหมดเลย ก็คือบ้องกุญแจกับกล่องไฟ มันจะหมดเยอะนะครับ ประมาณ2-3 หมื่นนะครับ
โอ้โห ขนาดกุญแจสอง
มาดูสวิตช์ด้านซ้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นประกับจะมีไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับ ตัวนี้เป็นแต่นะครับ ตัวนี้เป็นไฟสูงไฟต่ำนะครับ ตัวนี้ไฟพาสคือไฟคอทางเวลาเหมือนรถยนต์ตกไฟอย่างเงี้ยครับนี่ครับ ถ้ากดไปอย่างนี้ครับ มันจะเป็นยิงไฟสูงไป
ค่ะ
ด้านซ้ายนะครับเป็นสวิตช์ off run นะครับ เอาไว้เปิดหรือสตาร์ทรถหรือดับนะครับ อันนี้ก็คือปิดอยู่นะครับ เราจะกดสตาร์ทไม่ได้ ปุ่มสตาร์ทจะไม่มีประโยชน์นะครับ ถ้าปิดอยู่ ถ้ากดลงก่อนนะครับ ถึงจะกดได้ เวลาดับเครื่องให้ดับที่ปุ่ม off run ก่อนนะครับ ก็คือดับที่ปุ่มนี้ก่อน แล้วถึงมาดับที่สวิตช์ตัวนี้นะครับ ก็คือมันจะเหมือนรถยนต์ตรงนี้ เวลาเปิดตัวนี้ไฟหน้าแต่ไฟหน้าหลังจะติดเลยนะครับ เปิดสวิตช์ตัวนี้ก็เหมือนเปิด on รถยนต์ไว้นะครับรอให้ไฟสองดวงดับลงก่อน ถึงสตาร์ทนะครับ
ค่ะ อืม
มันจะเป็นการ warm พวกหัวฉีดนะครับ แล้วก็เช็คพวกระบบกุญแจอย่างนี้ รอให้ไฟสองดวงดับลงค่อยกดสตาร์ทนะครับ หน้าจอนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวัดรอบ แล้วก็เรียกบอกเกียร์นะครับ ตัวนี้เป็นเกจ์น้ำมันนะครับ เกจ์น้ำมันแล้วก็เป็นนาฬิกานะครับ
ค่ะ
ก็จะตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นบอกความเร็ว แล้วก็ total ก็คือกิโลเมตรทั้งหมดนะครับ ช่างก็ได้ขี่ทดสอบให้แล้วนะครับ แล้วก็เปิดหน้ายางแล้วก็ผ้าเบรกนะครับ ตัวนี้เป็นความร้อนหม้อน้ำนะครับ ตัวขวาด้านบนนะครับ ส่วนตัว N เขียวๆนี่ก็จะเป็นไฟเกียร์ว่างนะครับ
ค่ะ
ตัวสีแดงก็จะเป็น ไฟเช็คพวกน้ำมันเครื่องนะครับ ABS ก็คือไฟ ABS มันจะหายไปตอนที่ขับออกไปก่อนความเร็ว 11 นะครับ มันถึงจะดับลง มันถึงจะเริ่มทำงานนะครับ แต่ถ้ายังขี่ไม่ถึง 11 มันก็ยังไม่ดับนะครับ ก็คือยังไม่ทำงาน แต่ถ้าขับออกไปแล้วมันเตือนอะไรขึ้นมาเลยก็เอารถเข้าไปเช็คได้เลยนะครับ รถคันนี้มีรับประกันให้ 2 ปีนะครับ ไม่กำหนดระยะทางนะครับ แล้วก็ประกันภัยชั้น 1 ปีให้ 1 ปีนะครับ ก็คือเริ่มคุ้มครองวันนี้นะครับ หมด
ค่ะ
วันนี้ปีหน้านะครับ
วันนี้ปีหน้า
วันนี้วันที่
นี่ครับ
5
ห้า
โอ้วันเดียวกันเลยครับ
ห้านิดเดียว
รถผมก็ 6 ปีก่อน
อืม
ออกพอดีวันเดียวกัน แล้วก็นาฬิกาก็ตั้งไว้แล้วเนาะตัวนี้เลขบอกเกียร์มันจะบอกตั้งแต่เกียร์ว่างนะครับ จนถึงเกียร์ 6 เลย
ค่ะ
ถ้าเราใส่เกียร์อะไรสมมติเหยียบเดี๋ยวขยับรถนิดหนึ่งนะครับนะครับก็เป็นเกียร์ 1 2 ไปอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าเราใส่เกียร์อะไรมันจะเป็นเลขที่ตรงนี้นะครับ
พ่อมาแล้วให้พ่อขี่ลองดู
เคยขับรถคลัตช์อยู่ใช่ไหมครับ
เคยค่ะ
แล้วก็
ขับรถยนต์มันไปแตะไหมรถมอเตอร์ไซค์
ขั้นเลยนะครับ ตั้งนาฬิกาเนาะตรงนี้วิธีตั้งนาฬิกาง่ายๆนะครับ กด2ปุ่มพร้อมกันนะครับ
สองคนกัน
แช่เข้าไป สักครู่มันจะกระพริบนะครับนี่ครับจำไม่ง่ายว่าปุ่มซ้ายเนี่ยเป็นปุ่มเหมือนปุ่มเลือกหานะครับ
ค่ะ
ปุ่มขวาเนี่ยเป็นปุ่มเหมือนตกลงหรือถัดไปนะครับ สมมติปุ่มซ้ายนี่มันก็จะเป็น
ลูกมันสิซื้อรถไงเขาว่าไว้ซื้อมันเฮือจอด
ตอนนี้เป็นนาฬิกาก็จะเป็นให้เลือก
แต่ว่าเปลี่ยนใจเอามอเตอร์ไซค์ว่าซั่นมันว่าฟังมันว่า
12 กับ 24 ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าได้ที่ต้องการแล้วก็กดขวานะครับ
อย่ารถไงแต่มาอย่า
อืม
ขวามาแล้วก็จะเป็น
เอาเลยถอดซั่นเปลี่ยนใจว่าเอารถไงตื่นเช้ามาซื้อมอเตอร์ไซค์
นาฬิกาให้ตั้งชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงตอนนี้ก็จะอยู่ตั้งมาแล้วนะครับ 17 ได้ที่ต้องการแล้วสมมติกดซ้ายหา
เหยียบ ฝาเฮียนอยู่
ได้แล้วก็กดขวานะครับ มันจะมาที่นาที
โคตรโคอีหลีเด้
พอได้นาทีที่ต้องการแล้วก็กดขวาอีก
มันมีหมานอนอยู่กลาง
มันจะข้ามมาที่ความสว่างหน้าจอมันจะมี 5 ระดับ ตอนนี้คือระดับที่สว่างที่สุดนะครับ ระดับ 5 อันนี้ก็ถ้ากดลงมันจะหลีลงนะครับ
ค่ะ
ก็คือประมาณ 1 นี่ก็เท่านี้เลยนะครับ อันนี้คือมืดสุด กดอีกครั้งหนึ่งก็จะกลับมาที่สว่างสุดระดับ 5 นะครับ
อืมค่ะ
เราจะตั้งไว้ที่กลางๆให้ก่อนนะครับ เผื่อขี่กลางคืนมันจะเอียงตานิดนึงนะครับ มันจะกวนตา
ค่ะ
ได้ที่ไว้ที่ 3 นะครับ ได้ก็กดขวานะครับปึ๊บ ตัวนี้ทิป A จะเปิดรันไว้นะครับ เดี๋ยวจะบอกอีกทีนะว่าคืออะไรนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ on กับ off ก็คือเปิดปิดไฟ HISS ตัวนี้นะครับ ก็คือไฟกระพริบ เวลาที่ปิดกุญแจปุ๊บ ไฟมันจะเริ่มกระพริบนะครับ
อืม
มันจะกระพริบเหมือนรถยนต์นะครับ กระพริบไปเรื่อยๆนะครับ
นะ นั่นเด้มันบ่เอารถยนต์มันเอารถนี่
ก็เลยครับ นะครับ มันจะกระพริบไปเรื่อยๆ
รถยนต์มันบ่เอา
สมมุติถ้าไม่มาเปิดกุญแจเลย 24 ชั่วโมงมันจะเริ่มดับไปเองของมันนะครับ
คันนี้ได้สัตว์ไว้ไผขี่
ก็คือมันจะดับไปเอง
ค่ะ
นอก
นะ
ฮะ
คันนี้ไว้ไผขี่
จะเริ่มกระพริบตอน
ให้บักมีให้บักตังขี่ไปเป็นตัว
เปิดกุญแจนะครับมันจะกระพริบอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะไม่ไปกวนแบตอะไรแน่นอน นะ
อ๋อ
ครับ ถ้ากดมันก็จะประมาณนี้ครับ เมื่อกี้ก็ SIS แล้วก็ตัวนี้ข้ามมา มันจะบอกความเร็วก็คือได้ทั้งกิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือจะเป็นไมล์นะครับ
ค่ะ
ได้เดี๋ยวจะตั้งเป็นกิโลเมตรปกตินะครับ
โอเค
กดขวาไปอีกก็จะเป็นอัตราการสิ้นเปลืองนะครับ จะมี2แบบแบบลิตรต่อ100กิโลหรือเป็นกิโลลิตรนะครับ จะตั้งเป็นกิโลลิตรให้จะได้ดูง่ายนะครับ โอเคครับประมาณนี้แล้วก็เอาง่ายๆแต่หน้าจอประมาณทั้งหมด แนะนำเหลือ2อย่างนี้นะครับ ก็คือ total ก็คือกิโลเมตรทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ปุ่มขวานี้เอาไว้เวลาเหมือนบันทึกทริปนะครับทริป A ที่บอกเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ
กดเข้าไปปุ๊บนะครับ มันจะเป็นทริป A
อืม
ก็คือมันเอาไว้บันทึกเวลาบางที อยากรู้ว่า ไปเที่ยว ประมาณกี่ชั่วโมง กี่กิโลนะครับ
กี่กิโล
กี่กิโลก็คือก่อนออกเดินทาง กดมาที่ทริป A แล้วก็กดขวาแช่ไว้เลย
ใช่
นี่ครับ มันจะรีเซ็ตเป็น0ละ
อืม
มันสัมพันธ์กับด้านซ้ายด้วยนะครับ
ค่ะ
ด้านซ้ายก็คือปุ่มซ้ายนี่ก็คือมากดดู ขึ้น AVG ก็คือ average ค่าเฉลี่ยนะครับ เฉลี่ยนี่คือ ขี่กี่กิโลต่อลิตรนะครับ เฉลี่ย กดอีกครั้งหนึ่งก็คือตัว L ตัวเดียวตัวนี้ก็คือใช้น้ำมันไปกี่ลิตรนะครับ ในทริป
อืม
A นะครับ กดซ้ายอีกก็จะเป็นค่าเฉลี่ยโดยรวมนะครับ รวมว่าเฉลี่ยขี่กี่กิโลต่อลิตรนะครับ กดซ้ายอีกครั้งหนึ่งก็เป็น time นะครับ จะบันทึกเวลาด้วย ก็คือ มีบอกชั่วโมงแล้วก็นาทีนะครับ ว่าในทริปนี้ขี่กี่ชั่วโมงกี่นาทีแล้วนะครับ
อืม
กดซ้ายไปอีกนะครับ จะกลับมาที่อัตราการสิ้นเปลืองนะครับ ก็คือ มันจะคำนวณตอนที่ขับรถออกไปก่อน
อืม
เวลาใช้ความเร็วน้อยหรือ มาก มันจะคำนวณไปเรื่อยๆของมันนะครับ
ค่ะ
มันจะเปลี่ยนไปตลอด มันก็จะวนมาประมาณนี้ครับ ด้านซ้าย แล้วก็ถ้ากดปุ่มขวาอีกก็จะเป็นห้องทริป B มีให้บันทึกอยู่2ห้องนะครับ ถ้าเปลี่ยนไปห้องทริป B ด้านซ้ายก็จะเปลี่ยนไปตาม
มี
มันจะรันของมันไปคนละห้องนะครับ มันจะแยกให้ กดขวาอีกครั้งหนึ่งเป็นวัดรอบนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เป็น0อยู่ สมมุติถ้าไม่อยากมามองเข็มวัดรอบดิจิตอลตรงนี้ อาจจะมองยากเพราะมันอาจจะเล็กนิดนึง ก็กดนะครับ ถ้ากดปุ่มขวา มันจะวนอยู่แค่นี้ ก็ total trip A trip B แล้วก็วัดรอบนะครับ
อืม ค่ะ
สมมุติ start นะครับ นะครับ ก็จะเป็นเร่งถ้าเร่งมันก็จะ กระพริบมันก็จะเลขจะเปลี่ยนสไตล์นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับความปลอดภัยอีกตัวหนึ่งก็คือสมมุติถ้าสตาร์ทรถแล้วจะออกไปข้างนอกแล้วลืมเอาขาตั้งขึ้นแล้วเหยียบเกียร์นะครับมันจะดับเลยนะครับ
อืม
หรือถ้าไม่เป็นเกียร์ว่าง ถ้าไม่ใช่เกียร์ว่างกดสตาร์ท ไม่ได้นะครับ
อืม
นอกจาก จะเอาขาตั้งขึ้นก่อน
แล้วก็
แล้วก็กำคลัตช์สตาร์ทได้นะครับ ถึงจะได้นะครับหรือถ้าเราขับรถมาจอดแล้วเรายังไม่ได้ใส่เกียร์ว่าง แล้วเอาขาตั้งลงก่อนก็จะดับนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นไฟ ฉุกเฉินหรือไฟพามานะครับเอาไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินนะครับเวลาบางที มีอุบัติเหตุด้านหน้าหรือมีอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่ารถตัวนี้มันจะมีให้ ตัวใหม่นะครับก็คือไฟฉุกเฉินอัตโนมัติกรณีฉุกเฉินนะครับบางทีเราเบรก มีรถตัดหน้าเราเบรก แบบกระทันหันอย่างนี้ไฟฉุกเฉินก็จะกระพริบให้คันด้านหลังเห็นโดยอัตโนมัตินะครับ
อืม
แล้วก็น้ำมันแนะนำเป็นแก๊ส95นะครับ
95
ใช่ครับวิธีเปิดถังง่ายๆครับใส่กุญแจบิดเลยน้ำมัน กุญแจยังดึงออกไม่ได้นะครับ วิธีปิดก็กดลงไปเลยนะครับ กุญแจเด้งกลับเองแล้วก็ดึงออกนะครับ
อืม
ค่ะ
ส่วนลมยางนะครับ ตามมาตรฐานเลยก็จะเป็น ล้อหน้า36ล้อหลัง42นะครับ
ค่ะ
แต่ก็อยากให้เติมอ่อนกว่านั้นก็ได้มันจะได้ หนึบกว่านะครับหนึบกว่าที่ยางแข็ง ลดลงสักอย่างละ2ปอนด์ก็ได้ครับ สักล้อหน้า34ล้อหลัง40ก็ได้ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวคนขี่น้ำหนักเบาด้วยนะครับ
<laughs>
อย่างไฟวะเนาะแม่ง
มันก็ต้องขี่ได้
แต่แนะนำเบื้องต้นก็จะประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ก็แต่ ไม่ค่อยแนะนำให้ไป ดัดแปลงอะไรเองเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวประกันตัวรับประกันมันจะขาดนะครับ หรือว่าไปเข้าศูนย์ไม่ได้ไปเข้าศูนย์สมมติอาจจะไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องข้างนอกอะไรเองอย่างนี้นะครับ
อ้าวแล้วเวลาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปเปลี่ยนที่ไหนอ่ะ
ถ้าเข้าศูนย์บิ๊กวิงเหมือนกันได้ไหม
ต้อง ได้ครับ
โอเค
ทั่วประเทศ แต่ว่า ปกติก็อยู่ที่หนองบัวนี่ไหมครับ
ค่ะอยู่หนองบัว
ครับก็
อยู่ตรงไหนอะแมง
กำลังสั่ง
โอ้
อ๋ออันนี้มันจะไม่ใช่บิ๊กวิงครับ
<laughs> ไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ครับมันจะเป็นของณัฐพงศ์นะครับตรงนี้มันจะเป็นศูนย์เหมือนศูนย์ใหญ่ศูนย์
อ๋อ ไม่แน่ใจเหมือนกันอ๋อ
แต่ไม่น่าจะเป็นบิ๊กวิงครับตัวนี้
อ๋อค่ะต้องเข้าอุดร
ครับเข้าอุดรขี่รถเล่นนะครับ
<laughs>
ปกติได้ดูเบื้องต้นวิธีการขับอะไรแล้วหรือยังครับ
ดูแล้วค่ะดูอยู่
ตัวนี้ก็จะปรับได้ด้วยนะครับ ตัวก้านเบรก มันจะตามระยะมือคนบางคนก็ มือกว้างมือสั้นนะครับ ก็ปรับได้วิธีปรับก็ดันออกมาแล้วก็หมุน ไปเลขที่ต้องการ เลขหนึ่งก็คือมันจะกว้างสุดนะครับ เลขห้าก็คือแคบที่สุด นะครับ มันจะแคบเข้าไป เราจะตั้งไว้ให้ที่กลางๆก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ปรับตามถนัดเลยนะครับ ก็กระจกเอามือจับนิดนึงดึงลงมาอย่างนี้เลยนะครับ
อืม
ประมาณนี้นะครับ
เอาไปอ้อมบ้านสักรอบ
เอ๊ะจะไปตลาดดู
ไป
เดี๋ยวจะลองขี่ดูก่อนก็ได้ครับจะได้รู้ว่ารถมันไม่มีปัญหาอะไรอย่างนี้แน่นอนเผื่อเป็นอะไรก็จะได้เคลมให้เลยนะครับ แต่ว่า
เอาลองดูซิอ้อมบ้านสักรอบซิ
ตัวนี้ครับประกันชั้นหนึ่งจะไม่เหมือนรถยนต์ ก็คือประกันชั้นหนึ่งตัวนี้มันจะมีค่าดีดักนะครับหรือค่า excess ก็คือเขาจะตั้งไว้ที่ 20,000 บาท ต่อการเปิดงานซ่อมหนึ่งครั้งนะครับ
อืม
ก็คือไม่ว่าจะ เปลี่ยนเล็กเปลี่ยนน้อยนะครับ ไม่ว่าจะทำเอ็นล้มนิดเดียว หรือว่าจะล้มหนักนะครับ มันก็จะต้องเสียเท่ากันนะครับ หรือว่าถ้าทำ ใครมาทำเป็นรอยขีด หรือทำฟิล์มตรงนี้แตกนิดนึงเนี่ย ก็จะแนะนำให้เปลี่ยนเองดีกว่า เพราะว่ามันจะกำหนดไว้เท่ากัน จะเปลี่ยนเยอะหรือน้อยก็